อีซูซุ ดีแมกซ์ ออลนิว X-Series ปี 2018 ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทค่ะ สวัสดีค่ะ เซลปุ๋ยจากร้านรถรัตนะนะคะ วันนี้เรามี อีซูซุ ดีแมกซ์ ออลนิว X-Series ปี 2018 มานำเสนอค่ะ ไปชมข้างในกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ กระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ แบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ส่วนคอนโซลนะคะ จะเป็นสีดำค่ะ ภายในรถจะเป็นสีดำแดงสไตล์สปอร์ตนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเซลล์ปุ๋ยได้ที่เบอร์ 0946866000 ได้เลยนะคะ สามารถชมรถได้ที่เพจ Facebook รัตนยนตการรถมือสองสมุทรปราการได้เลยค่ะ ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ